ลีกเติร์กต่อยังไงเนี่ยประธานสโมสรอิสตันบูลสปอร์
ครับ ครับคือก็ต้องบอกว่ามันมีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นนะ
โอ้โห อืม
ก็บอกว่ามันเกิดขึ้นติดๆกันเลยกับลีกตุรกีนะครับแล้วมันทำให้ภาพลักษณ์ของฟุตบอลลีกตุรกีเนี่ยมันเริ่มที่จะฉาวเหมือนกันนะ
อุ้ยแล้วเป็นประธานทั้งสองสโมสรเลยนะเนี่ยใช่ไหมที
ไอ้เรื่องแบบเนี้ย ใช่
อืม
เนี้ย
นะครับอันนี้ยังดีที่ไม่มีการลงไม้ลงมือเหมือนกับเคสก่อนหน้านี้นะฮะที่มี
อ่า
ค่ะ
การชก
อันการากูคู
นะครับนะคือฟุตบอลลีกตุรกีเนี่ยก็เกิดเรื่องวุ่นวายอีกแล้วนะครับเมื่อประธานสโมสรอิสตันบูลสปอร์ปรีลงสนามเรียกให้ลูกทีมวอล์กเอาท์บุกเข้าสนามเหตุไม่พอใจการตัดสินของผู้ตัดสินในเกมกับแทรบซอนสปอร์นะ
โอ้โห
อื
ครับเหตุการณ์ดังกล่าว
อืม
ม
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ศึกเตอร์กิชซูเปอร์ลีกกลับมาเตะกันต่อนับตั้งแต่เกิดเหตุฉาวโฉ่ที่ประธานสโมสรอันคาราคูชู ฟารุกโอก้าเนี่ยโคก้าเนี่ยนะฮะก่อเรื่องชกผู้ตัดสินฮาลิลอูมุตเมเลอร์ตอนจบเกมนะครับเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม เหตุไม่พอใจการตัดสินของผู้ตัดสินในเกมที่พบกับริเซสปอร์นะครับจนโดนตำรวจเข้ารวบตัวข้อหาทำร้ายร่างกายตามด้วยบทลงโทษแบนตลอดชีวิตจากสหพันธ์ฟุตบอลตุรกีนะครับ
อืม
เมื่อลีกสูงสุดตุรกีกลับมาหวนกันอีกครั้งนะครับเมื่อคืนวันอังคารเนี่ยก็มีเรื่องวุ่นวายอย่างต่อเนื่องนะครับระหว่างอิสตันบูลสปอร์กับแทรบซอนสปอร์นะครับซึ่งแทรบซอนสปอร์ทีมเยือนนำอยู่ 2-1 เกิดเหตุต้องหยุดการแข่งขันเพราะฟาอิก ซาเรียโลกลูนะครับประธานสโมสรอิสตันบูลสปอร์ปรีเข้าไปในสนามเลยนะครับแล้วก็ประท้วงทีมที่ทีมตัวเองไม่ได้จุดโทษจากนั้นก็ก่อวอร์ดโบกมือให้ลูกทีมออกจากสนามในนาทีที่
อืม
74 ไม่ได้ต่อแม้ว่าลูกทีมบางคนจะไม่เห็นด้วยนะ
อืม
อืม
แต่ก็ส่งผลให้เกมนี้มันหยุดชะงักแล้วก็ยกเลิกไปนะครับเรื่องนี้นะครับอับดุลลาอัฟซีกุนซือของแทรบซอนสปอร์ทีมเยือนกล่าวว่านับเป็นวันที่น่าเศร้าของฟุตบอลตอนนี้เราต้องรอให้สหพันธ์ฟุตบอลตุรกีตัดสินว่าจะกลับมาเตะใหม่หรือให้จบด้วยสกอร์เดิมที่แทรบซอนสปอร์เอาชนะไป
อืม
2-1 ส่วนกรณีของประธานจอมซ่ารายนี้คาดว่าจะมีบทลงโทษตามมาแน่นอนแม้คดีจะไม่หนักขนาดถึงขั้นทำร้ายร่างกายเหมือนกับสัปดาห์ก่อนก็ตามทีนะครับ
อืม
อืม
นอกจากนี้เนี่ยนะฮะลีกตุรกีเนี่ยยังเกิดเรื่องอีกนะ
ค่ะ
เกิดกับดิวิชั่น 2นะฮะมีการแจกใบแดงถึง5ใบ
อืม
อื
โอ้โ
โอ้โหงาม
ม
ห
ไส้นะฮะ
ค่ะต้องบอกว่าไม่แผ่วเลยสำหรับลีกนี้ดูเดือดเลือดพล่านมาก
ใช่นะฮะฟุตบอลลีกตุรกีมีเรื่องงามหน้าอีกคู่หนึ่งนะครับระหว่างบูซาสปอร์กับดียาเบคีสปอร์
อืม
โอ้โหดูดึงโอ้โห
ในระดับดิวิชั่น 2 นะ
อะไรเนี่ย
ซึ่ง บูซาสปอร์เนี่ย เป็นเจ้าบ้านในแมตช์นี้นะครับโดยดียาเบคีสปอร์ในชุดเข้มเนี่ยนำอยู่
อืม
2-0 จนกระทั่งถึงในช่วงนาทีที่ 89 นะครับเกิดเหตุนักเตะทั้ง2ทีมมีจังหวะขึ้นฮันและสาบัดใส่กันลามไปถึงเจ้าหน้าที่ผสมโรงด้วยนะครับจนไม่รู้ว่าใครเป็นใครสุดท้ายผู้ตัดสินต้องแจกใบแดงให้นักเตะทั้ง2ทีมรวมถึง5ใบเพื่อยุติเหตุการณ์ในครั้งนี้ซึ่งมีตำรวจลงไปห้ามมวยด้วยนะครับโดยรายงานระบุว่านักเตะที่เหลือได้กลับมาแข่งกันต่อและผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาในอีกไม่นานนักนะครับ
อืม
ทำให้ทีมเยือนชนะไปด้วยสกอร์2-0แต่ว่าผลการแข่งขันไม่มีใครพูดถึงกันเท่าไหร่เขาจะพูดถึงเหตุการณ์ชุลมุนที่มีการแจกใบแดงถึง5ใบมากกว่า
อืม
อืม
นะครับ
อืม
ช่วงนี้นะก็ต้องบอกว่าภาพลักษณ์ของวงการฟุตบอลตุรกีเนี่ยก็ ฉาวไปตามๆกันนะฮะ
เละเทะเลยอ่ะ
ใช
เละเทะเลย
่
ใบแดง 5ใบแต่ว่าใบแดงแบบ5ใบ
นะ
จากเหตุ ชุลมุนสาวหมัดกันมันก็เกิดขึ้นได้แหละเพราะว่า
ค่ะ
มันก็รู้ตัวคนนี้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 ก็5 ใบใครออกอาวุธ
เออ
อืม
บ้างก็ รับใบแดงไปส่วนอิสตันบูลสปอร์เนี่ยผมก็ไปดูผลงานของพวกเขา
ค่ะ
คือก็คงจะเครียดอะท่านประธานเนี่ยเพราะว่าทีมตอนนี้จมบ๊วยของตารางอยู่นะแล้วก็
อืม
อืม
แพ้มา2เกมติดแต่ว่าแพ้2เกมติดนี่มันยังไม่เท่าไหร่นะ
ค่ะ
อืม
อืม
14เกมหลังสุดแพ้ไป12นัด
ครับ
โอ
คือเหมือนกับว่าเล่นก็เล่นแล้วก็แพ้แล้วก่อนหน้านี้เกมกับเบซิกตัสมี
้
cancel ไปด้วยนะผมไม่รู้ว่า cancel ด้วยเหตุผลอะไรนะ
cancel เพราะอะไรอืม
อืม
แล้วเกมนี้ยกเลิก แต่ว่าไอ้เรื่องลักษณะว่าwalk out เนี่ย
เออ
ต้องบอกว่า มันเสียชื่อมากฟุตบอลระดับอาชีพ walk out นี่ มันเป็นเรื่องที่เอาไปแล้วเป็นเรื่องที่มันล้าสมัยไปแล้วกุ๊กกิ๊ก
คือมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาหรือว่าที่ถูกต้อง
ไม่ใช่แล้ว มันเป็นเรื่องน่าอายด้วยซ้ำที่
อืม
walk out อ่ะเพราะแต่ก่อนเนี่ยอย่างที่ต่อบอกมันอาจจะยังมี
อืม ค่ะ อืม
อืม
ให้เห็นอยู่บ้างแต่ว่าตอนนี้ฟุตบอลมันยกระดับขึ้นมาหลายๆเรื่องเนี่ยเราไม่ได้เห็นแล้วเป็นกลายเป็นแบบตกยุคไปละ
อืม
walk out เนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งนะ อาจจะมีนักเตะไม่ยอมเล่น สักคนหนึ่งอาจจะมีแบบว่าอย่าง เขาโดนเหยียดผิวอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
โดนแฟนบอลเหยียดผิวเจ้าตัวไม่เล่น
ครับ
มันก็เป็นเรื่องส่วนตัว
อันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นแบบก็ไม่ยอมเล่นหลังจากนั้นจะเป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่งแต่
อืม
walk out เนี่ย แล้วนำโดยท่านประธานสโมสรเนี่ย
มันยกทีมนะ
มันกลายเป็นมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วมันสอง step เลยก็คือ
ค่ะ
walk out นั่นส่วนหนึ่ง
อืม
อีกส่วนหนึ่งคือประธานสโมสรลงมาก้าวก่าย
อ่า
อืม
นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม
แล้วก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีเรื่องประธานสโมสรลงไปต่อยกรรมการอีก
อืมเท่ากับว่า
ตอนนี้ต้องบอกว่ายืนหนึ่งเลยลีกตุรกียืนหนึ่ง
ใช่ไหม ยืนหนึ่งเรื่องการใช้อารมณ์อืม
ยืนหนึ่ง
อืม
แสดงว่าอย่างเงี้ยคือควบคุมอะไรไม่ได้เลยแล้วถ้าสมมติทำให้เขาไม่พอใจขึ้นมาเขาพร้อมจะ walk out ได้
ก็
ต่อไปใช้มาตรฐานนี้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่หรอกก็คือคนที่ทำผิดก็โดนลงโทษอย่างท่านประธานก็โดนตลอดชีวิตก่อนหน้านี้ที่
ครับใช่
อืม
ต่อยอ่ะคนเนี้ย ก็น่าจะโดนหนักน่าจะโดนหนักแล้วก็ท่านประธานคนอื่นๆเขาคงไม่อยากจะโดนลงโทษหรอกใช่ไหม
อืม อืม
แต่ว่ามันโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นกับบอลตุรกีมันติดกันเลย
เนาะ
อืมคืออาจจะเห็นเคสเป็นตัวอย่างก็เอาทำบ้างเลยทำนองนี้
อยากโดนแบนตลอดชีวิตบ้าง
อื
<laughs> เออ
มแต่อย่างนี้ก็ไม่น่าทำนะไม่คุ้มหรอกถ้าโดน
อ่ะ
ไม่คุ้มใช่
ไม่คุ้มไม่คุ้มนะครับชื่อเสียงเสียนะ
แบนอ่ะอืมนะคะ ใช่
ก็คงจะเครียดแหละดูแลวคงจะเครียดเพราะทีมตามหลังอยู่ด้วยกำลังจะแพ้3นัดติดถูกไหมทีม
ใช
เออ
ตามหลังอยู่แล้ว
่
อยากได้จุดโทษไม่ได้อะไรเงี้ยก็ลงไป walk out เลย
อืม
เออนะ
อืมนะ
อ่ะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา